เป็นทำได้ถนัดเนี่ยช่วยให้สังคมมันเปลี่ยนไป ประเด็นของแอปแท็กซี่เนี่ยคงไม่ใช่เรื่อง commercial แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าสมมติเราเห็นว่าสังคมเรามันเปลี่ยนไปจริงๆ แท็กซี่ส่วนใหญ่เขาเริ่มยอมรับกันมากขึ้นว่าเฮ้ยหน้าที่ของเขาเขารู้หน้าที่ของตัวเองอะครับว่าเขาคือหน้าที่เขาคือแบบพาผู้โดยสารไปที่ที่ ผู้โดยสารอยากไปที่หมายถึงอยู่ในเขตที่กำหนดนะครับ มันคงจะทำให้แบบอะไรอะไรดีขึ้นเราก็เลยไม่ได้ละเราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือมีหลายๆครั้งเลยเนี่ยเรารีบไปทำงานทุกคนมีภารกิจต้องรีบไปทำงานต้องรีบไปเรียนรีบไป meeting ต่างๆแต่ว่าเหมือนบางทีพี่แท็กซี่เขาก็ ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมองว่าเฮ้ยประเด็นตรงนี้มันมีช่องโหว่อยู่แล้วที่สำคัญคือการ report ในอดีตเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากมันต้องโทรเข้า call center หรือว่า ส่งเอกสารวุ่นวายอย่างเงี้ยครับเรามองว่าเฮ้ยถ้ามันมีแอปพลิเคชันต่อท่อตรงเพื่อที่จะส่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้การร้องเรียนเหล่านี้ไปถึงกรมขนส่งเนี่ยน่าจะดีนะ ซึ่งในช่วงแรกๆก็หลายคนก็เบรกอย่างเพื่อนๆผมเงี้ยก็เหมือน ลักษณะว่าเอ้าแล้วขนส่งเขาจะมาเอาข้อมูลไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทีมเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าตรงนี้มันเกิดขึ้นมันดีจริงเราก็เหมือนแบบไม่สนนะก็เหมือนตรงเนี้ยเราสนใจเราเชื่อว่ามันทำได้เราก็เหมือนพยายามที่จะทำมันขึ้นมาแล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วก็ส่งไปที่กรมขนส่ง จุดนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเหมือนมีคนหลายคนเขาก็ไม่เชื่อว่ามันน่าจะทำได้แต่พอเราทำออกมาปุ๊บกรมขนส่งเองก็ได้มาคุยกันกับเราเราก็มีได้เข้าไปคุยพูดคุยกับผู้ใหญ่ในนั้นก็ เขาก็สามารถที่จะรู้ว่า เอาข้อมูลอะไรบ้างคนที่แจ้งมีชื่อมีเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เหมือนเรียกว่าเราต่อท่อตรงส่งเข้าไปถึงกรมขนส่งได้เลยเนี่ยครับ ทำให้เหมือนผู้ใหญ่ก็เริ่มยอมรับเราก็มีความสุขที่ว่าเฮ้ยเนี่ย step ต่อไปเราเริ่มคุยกับกรมขนส่งแล้วว่าเดี๋ยวเราจะทำ MOU คุยกันเลยบอกว่า database ตรงนี้เนี่ยเราส่งท่อต่อท่อตรงไปเลยแล้ว educate คนด้วยว่าเนี่ยจริงๆแท็กซี่ปฏิเสธเราเนี่ยเขามีโทษปรับนะปรับครั้งละไม่เกิน 1,000 บาทแล้วก็เขาก็จะรายงานผลด้วยว่าเวลาเราแจ้งไปแล้วเนี่ยได้เปรียบเทียบปรับไปแล้วเขาจะรายงานผลกลับมาให้เราได้ด้วยก็ใน step ต่อไปเราก็จะมี feature มากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้น่าจะมีประโยชน์เราก็ทำเลย เรารู้ว่าเอ้ยเราทำตรงนี้ได้เราทำเลยพอทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ เสนอไปในสังคมสังคมยอมรับพอสังคมยอมรับทางผู้ใหญ่เองเขาก็ยอมรับด้วยเนี่ยครับ เริ่มแรกเลยก็คือเราต้องอย่างตัวแอปเนี่ยครับเราก็ต้องคุย concept กันว่า feeling เป็นยังไงอย่าง target group ของ Taxi Reporter คือต้องเข้าถึงคนได้มากที่สุดเราก็เลยเลือกที่จะนำเสนอเป็นรูปแบบของการ์ตูนนะครับแล้วก็แบบกวนๆนิดๆเนื่องจากว่าเหมือนเราทำให้มันดู casual หน่อยนะครับดูสบายๆแล้วก็ดีไซน์หน้าตาก่อนดีไซน์รูปแบบของโปรแกรมว่าจะต้องส่งไปที่ไหน หลังบ้าน Database จะวางไว้ที่ไหน วางไว้บนคลาวด์ไหมบนอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอผ่าน process ของการออกแบบทั้งหมด เราก็เริ่มมา coding กัน develop กันนะครับ หลังจาก coding เสร็จแล้วเราก็ทำ test ดูว่ามี bug ตรงไหนส่งไปแล้วไปถึงจริงไหมตรวจสอบข้อมูลอะไรพวกนี้ครับ พอหลังจากเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เราก็ต้องส่งไปให้ Apple test อีกทีหนึ่งก็คือใน iOS application ก็คือของ Apple นะครับ ทุกคนที่ใช้แอปบน iPad หรือว่า iPhone เนี่ยก็ทุกแอปเนี่ย Apple เขาจะตรวจหมดเลยนะครับ แล้วก็พอผ่านหมดแล้วเขาถึงจะปล่อยให้เราวางขึ้นบน App Store ได้ครับผม ก็ในอนาคตข้างหน้านะครับ เราก็มองว่าแอปพลิเคชันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเข้าถึงคนหมู่มากได้นะครับ ถ้าเราช่วยแก้ปัญหาสังคมบางอย่างได้ เราก็อาจจะทำให้ สังคมเราน่าอยู่ขึ้นนะครับ การมีแอปพลิเคชันก็คือการผูกเข้ากับโซเชียลมีเดียการผูกกลุ่มคนแล้วก็เพื่อเรียกว่าสร้างมูลค่าจากการที่เรารวมตัวกัน วันหนึ่งเราอาจจะมีแอปพลิเคชันที่เหมือนช่วยระดมทุนช่วยคนน้ำท่วม หรือเราจะมีแอปพลิเคชันที่เหมือนเป็น e-learning สอนหนังสือเด็กๆ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม ก็ เรื่องสุดท้ายที่ฝากเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็คือ จริงๆผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเราทุกคนเรามีความคิดสร้างสรรค์เยอะกันอยู่แล้ว แต่หลายๆคนเนี่ยมันอาจจะถูกกดถูกบีบถูก คือสังคมเราเป็นสังคมที่ไม่ค่อยยอมรับ คนที่เห็นแตกต่างนะครับ แต่เราเองเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ของเราเราก็ต้องมีความเชื่อบวกเข้าไปด้วยว่าเฮ้ยถ้าเราทำแล้วเราเชื่อมั่นว่าไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันต่างออกไปแล้วมันน่าจะมีผลดีกว่า เราก็ต้องยึดมั่นในความเชื่อของเรานะครับ แล้วก็ ลุยเลยไม่ต้องคิดมากก็คือ ถ้าอยากทำอะไรทำเลย ถ้าไม่เดือดร้อนคนอื่น ความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้ ของที่เราจับอยู่ดูอยู่มันมี value มากขึ้น แล้วก็วันหนึ่งมันก็จะเหมือนทะลุออกจากกรอบที่คนส่วนใหญ่มา บีบเราได้ แล้วก็ ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราเองครับ เราเองต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อน
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับมู่ลี่สถานแดดครับวันนี้สุดยอดจริงๆครับสถานไปทั่ววงการอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าใครดูเทปนี้อลังการงานสร้างขอขอบพระคุณทุกๆไอเดียนะครับผมที่ร่วมกันออกแบบเข้ามาครับยินดีรับเสมอนะจ๊ะแน่นอนครับฟังไว้เลยครับสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นบนโลกครับเมื่อมุมมองต่างๆถูกใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปนั่นเองนะครับผมขอบคุณสถานที่ด้วยครับกับสวนโชติพันธ์ครับปากซอยปรีดีพนมยงค์36นะครับถ้าหาปรีดีพนมยงค์36ไม่เจออยู่ข้างๆปรีดีพนมยงค์34 <laughs> อย่าลืมครับเข้ามา Facebook ของรายการได้ครับ slash ไปเลยครับที่ adayTV ทุกวันเสาร์ 10 โมงครับ Workpoint TV วาไรตี้เต็มจอนะครับ วันนี้พล่ากุ้งลาไปก่อน แล้วกลับมาพบใหม่กับรายการขอเปลี่ยน สวัสดีครับ จำได้เปล่าที่เรามาที่ Festival Walk เรามาถ่ายรูปด้วยกันน่ะ
ตัวเองคนปะเนี่ย
อะไร
คนหรือเปล่า
เคยถ่ายรูปตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ถ่ายรูปแฟนถ่ายรูปหญิงถ่ายรูปผู้ชายก็แล้วแต่อุ้ยอ้วนอ่ะลบนี่ไงอุ้ยดำอ่ะลบ อุ้ยมุมอะไรอ่ะลบนี่ไงบางทีเราเห็นว่าสวยไงแต่โอ้แฟนเราเห็นว่าไม่สวยไม่ชอบ อยู่นี่เองมานี่เลยมานี่เลย